สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเสนอ พลังคิด สวัสดีครับเพื่อนๆได้เวลาจุดพลังคิดกับต้นคิดกันแล้วนะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับต้นคิดครับ
อาจารย์ครับแผ่น CD นี้ดูจากภายนอกเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับแต่ผมจะรู้ได้ยังไงว่าแผ่นไหนเป็น CD หรือว่า DVD และแผ่นไหนเก็บข้อมูลได้มากกว่ากันล่ะครับ
สังเกตบนแผ่นครับแผ่น CD จะมีคำว่า CD-R CD-R หรือ CD-RW ส่วน DVD จะมีคำว่า DVD อยู่บนแผ่นเช่นกันสำหรับความจุแผ่น DVD จุข้อมูลได้มากกว่าแผ่น CD ถ้าเป็น DVD ห้า จะมีความจุมากกว่า CD ประมาณ หก เท่า ส่วนแผ่น DVD เก้า จะมีความจุมากกว่า CD ประมาณ สิบเอ็ด เท่าครับ
เพื่อนๆทราบไหมครับว่า CD หนึ่งแผ่นจุข้อมูลได้เท่าไหร่ส่งคำตอบกันเข้ามาต้นคิดมีพวงกุญแจสวยๆมอบให้ครับสวัสดีครับสนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี